เรื่องราวของการสนับสนุนภาคธุรกิจสู่ความยั่งยืนกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์จับมือกรมลดโลกร้อนหนุน G-Green ค่ะนำร่อง Green Hotel Plus ดันเศรษฐกิจสีเขียวค่ะ ดร.ยันยงไทยเจริญประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานวิจัยเศรษฐกิจและความยั่งยืนธนาคารไทยพาณิชย์ระบุค่ะว่าธนาคารได้เข้าร่วมพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมและเก้าสถาบันการเงินไทยเพื่อร่วมกันส่งเสริมสถานประกอบการ G-Green ให้เปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งความร่วมมือดังกล่าวมุ่งสนับสนุนผู้ประกอบการที่ได้รับตราสัญลักษณ์ G-Green เป็นเครื่องหมายรับรองการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยเริ่มจากกลุ่มโรงแรมที่มีความพร้อมในการปรับตัวสู่สังคมคาร์บอนต่ำทั้งนี้มาตรฐาน Green Hotel Plus เป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลจาก Global Sustainable Tourism Council หรือ จี เอส ที ซี ภายใต้โครงการธนาคารไทยพาณิชย์จะส่งเสริมให้ลูกค้ากลุ่มโรงแรมเข้าร่วมผ่านการอบรมและสนับสนุนจากพันธมิตรผู้เชี่ยวชาญเริ่มนำร่องในจังหวัดภูเก็ตและกลุ่มจังหวัดอันดามันพร้อมสนับสนุนด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานและสินเชื่อที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายความยั่งยืนเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถลงทุนและปรับตัวได้อย่างเป็นรูปธรรมนอกจากนี้ธนาคารยังร่วมสร้างแรงจูงใจให้ผู้บริโภคเลือกใช้บริการ Green Hotel และ Green Hotel Plus ผ่านสิทธิประโยชน์จากพันธมิตรเช่นความคุ้มครองประกัน Micro Insurance และสิทธิในการแลกคะแนนหรือเครดิตเงินคืนจากการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตที่เข้าร่วมโครงการด้วยโดยเชื่อมั่นว่าความร่วมมือครั้งนี้จะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมโรงแรมไทยและขับเคลื่อนประเทศสู่เป้าหมาย Net Zero อย่างยั่งยืนค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับของทางไทยพาณิชย์นะครับที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับโลกใบนี้ด้วยนะครับ